พาคุณผู้ชมไปดูคลิปน่ารักน่ารักที่ในโลกโซเชียลเนี่ยก็ต่างเอ็นดูเจ้าสุนัขสองตัวนี้นะคะเพราะว่าป่วนพระสงฆ์ในขณะที่กำลังทำวัดเช้าอยู่ค่ะจนได้ฉายาว่าเป็นวัยรุ่นฟันน้ำนมเลยค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะทั้งวิ่งเล่นนะคะกัดสายไม้ค่ะแล้วก็โอ้โหหนักสุดนะคะถึงขั้นวิ่งไปนั่งไปนอนบนตักพระสงฆ์ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่เลยละค่ะ คลิปนี้นะคะพระอาจารย์ศักดาสุนทโรพระนักเทศน์ชื่อดังแห่งวัดธรรมาภิมุขหรือว่าวัดไร่ป่าจังหวัดตราดนะคะก็เป็นเจ้าของเพจ Facebook ซึ่งมีคนติดตามกว่าสามล้านสองแสนคนก็ได้เผยคลิปขณะที่สวดมนต์ทำวัดเช้าอยู่นะคะโดยมีลูกสุนัขสองตัวค่ะกำลังเล่นซนกันอย่างสนุกสนานทั้งงับสายไม้งับเสื่อเล่นนะคะจนพระอาจารย์เนี่ยต้องดึงสายไม้กับที่วางไม้หลบเลยนะคะแต่เจ้าสุนัขสวยสายซนสองตัวนี้นะคะก็ยังไม่ละความพยายามที่จะเล่นโดยบางจังหวะค่ะพระอาจารย์ก็ได้นำลูกสุนัขเนี่ยใส่กระเป๋าไว้ด้วยความเอ็นดูด้วยค่ะแต่ไม่นานนะคะน้องๆก็มุดออกมาจากกระเป๋าแล้วก็ออกมาเล่นต่อทันทีเลยรวมทั้งวิ่งไปนั่งบนพระรูปอื่นนะคะที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ด้วยค่ะ หลังจากคลิปดังกล่าวนะคะถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้เข้าชมเกือบสองล้านครั้งนะคะแล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกว่า เก้าพัน ความเห็นส่วนใหญ่ก็ต่างเอ็นดูลูกสุนัขตัวนี้นะคะแล้วก็แชร์ต่อคลิปนี้ออกไปมากกว่า สองหมื่นสี่พัน ครั้งเลยทีเดียวทั้งนี้ค่ะพระอาจารย์ศักดาก็ระบุข้อความเอาไว้นะคะว่าเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกๆตีตีสี่นะคะเหตุการณ์นี้ก็จะเกิดขึ้นทุกวันเมื่อวานฝนตกหนักมากพื้นที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำแต่ก็ยังมีความชุ่มฉ่ำใจจากสรรพสัตว์เพื่อนร่วมทุกข์ตัวเล็กตัวน้อยทั้งหลายเมตตาเข้าไว้ภาพความประทับใจเกิดขึ้นได้ทุกที่ในโลกค่ะ
เมตตากันเถิดท่านทั้งหลาย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงตรัสว่า เราทุกคน สรรพชีวิตทุกชีวิต แทบไม่มีใครเลย ที่
ก็เป็นเรื่องราวดีๆน่ารักน่ารักนะคะที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในเช้านี้ค่ะหวังว่าจะยิ้มได้ก่อนไปทำงานกันนะคะ